แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ของเก่าเราทำให้ใหม่ได้นะคะ แล้วก็เราจะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้านะคะ ด้วยมีการนี่เลยค่ะ ตรวจ inspection นะคะ ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ inspection เนี่ยคือตรวจอะไรบ้างนะคะ ตรวจโครงสร้างหลักๆของรถเลยนะคะ ตรวจเครื่องยนต์นะคะ รับรองได้ว่านะคะ รถไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะคุณลูกค้านะคะ จะได้นะคะ inspection เล่มนั้นนะคะ ไปในครอบครองเลยค่ะ inspection นะคะถามว่าตรวจอะไรบ้างนะคะเมนหลักๆเลยนะคะ ตรวจโครงสร้างนะคะของรถนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เกียร์นะคะ สภาพเบาะนะคะ ภายในนะคะ คร่าวๆที่เป็นโครงสร้างหลักๆของรถนะคะทำให้ผู้ซื้อรถมือสองนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถดีนะคะ ไม่ย้อมแมวขายแน่นอนค่ะคันนี้เนาะด้านในก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยค่ะ ไม่ได้มองดูมันเหมือนกับเป็นเบาะหนังนะคะรถธรรมดาทั่วไปมีความรู้สึกว่ามันเหมือนโซฟา มันเหมือนเป็นแบบเบาะโซฟามันนิ่มแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะเอาใจนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะรถราคาถูกนะคะ ผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถหรูนะคะ ลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ปุ้ยมีนี่เลยนะคะ สุดหล่อคันนี้เลยนะคะ เป็น Nissan Teana นะคะ ปี 2009 นะคะ รุ่นนะคะ 200 นะคะ JK คันนี้เลยนะคะ ผ่อนนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ ถึงแม้จะเป็นรถปีเก่านะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่มั่นใจที่ปีเก่าเลยเครื่องทุกอย่างมันจะใช้ได้ปกติไหมนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ของเก่าเราทำให้ใหม่ได้นะคะ แล้วก็เราจะเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้านะคะ ด้วยมีการนี่เลยค่ะ ตรวจ inspection นะคะ ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ inspection เนี่ยคือตรวจอะไรบ้างนะคะ ตรวจโครงสร้างหลักๆของรถเลยนะคะ ตรวจเครื่องยนต์นะคะ รับรองได้ว่านะคะ รถไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะคุณลูกค้านะคะ จะได้นะคะ inspection เล่มนั้นนะคะ ไปในครอบครองเลยค่ะ inspection นะคะถามว่าตรวจอะไรบ้างนะคะเมนหลักๆเลยนะคะ ตรวจโครงสร้างนะคะของรถนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เกียร์นะคะ สภาพเบาะนะคะ ภายในนะคะ คร่าวๆที่เป็นโครงสร้างหลักๆของรถนะคะทำให้ผู้ซื้อรถมือสองนะคะ มั่นใจได้เลยว่าได้รถดีนะคะ ไม่ย้อมแมวขายแน่นอนค่ะคันนี้เนาะอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูในส่วนของด้านหน้าของรถคันนี้เลยนะคะ ด้านหน้าถึงแม้เขาจะเป็นโฉมเก่านะคะ แต่ว่าก็ยังโดดเด่นไปด้วยเอกลักษณ์ที่ว่าเป็น Nissan Teana Nissan Teana เนี่ยเป็นรถ segment ผู้บริหารอยู่แล้ว เพราะยังไงก็ดูดีอยู่แล้วนะคะคันนี้เนาะด้านหน้าของเขาก็จะเป็นแบบกระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็นแบบโครเมียมนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ สังเกตนะคะว่าคันนี้มันจะไม่มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แต่ปุ้ยมองว่านะคะจะแต่งหรือไม่แต่งนะคะรถมันก็โอเคอยู่แล้วมันสวยอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ชุดแต่งเพิ่มเติมก่อนค่ะก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้มาในส่วนของยางกันเลยดีกว่านะคะ ยางนะคะยางก็จะเป็นยางมิชลินนะคะปีอะไรเดี๋ยวแอบดูก่อน ยางมิชลินนะคะยางนี้นะคะก็เป็นปี 2020 โอ้โหนะยางมีการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะปี 20 ปีนี้ปี 2000 เท่าไหร่22 เพิ่งต้นปีนะคะ ก็ใช้ได้อีกประมาณสัก 2 ปีนะคะปุ้ยมองว่าใช้ได้อีก 2 ปีแบบเต็มๆเลยทีเดียว เพราะว่ายางมิชลินนะคะก็เป็นยางอย่างดีอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะใช้ไปอีกประมาณสัก 2 ปี ก็ยังใช้ได้แบบสบายๆเลย วิธีดูยางนะคะ เราลองเอานิ้วนะคะนิ้วไหนดีนิ้วก้อยแล้วกันเนี่ยค่ะมันก็ยังเป็นแบบเนี่ยค่ะดอกยางมันยังลึกอยู่นะคะ เพราะว่านิ้วปุ้ยมันแหย่ได้อยู่นะคะ แสดงว่ามันมีร่องของยางที่มันสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ถ้าตรงนี้มันไม่มีร่องตรงนี้เลย แสดงว่ายางมันเริ่มเต็มแล้วล้นแล้วมันก็อาจจะใช้ได้อีกไม่นานนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ได้ปกตินะคะ แล้วก็เป็นแม็กนะคะ เป็นแม็กนะคะสี silver นะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ แม็กสวยนะคะ พวกนี้นะคะ ก็มีการปัดเงานะคะให้แล้วเรียบร้อยนะคะนั่นนี้เนาะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ปรับและพับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตกแต่งนะคะด้วยคิ้วโครเมียมนะคะทำให้รถสีดำเนี่ยดูแบบ มีสง่าขึ้นมานะคะ ดูโดดเด่นขึ้นมานะคะคันนี้นะคะ มือจับโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้มาหนึ่งในส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟทับทิมนะคะ สีแดงนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ก็ไม่มีรอยชำรุดเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะต้องขอบคุณนะคะ ลูกค้าคนเก่านะคะ ดูแลมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นพยาบาลด้วยนะคะ ก็เป็นรถนะคะของที่ พยาบาลที่เอามาขายที่นี่นะคะ ก็เขามีการดูแลเป็นอย่างดีต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะนี่ค่ะรุ่น 200 JK นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมี park sensor นะคะนี่จุดกลมๆนะคะ2จุดตรงนี้นะคะเตือนระยะจอดนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะมีกระจังด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะอันนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของ Nissan Teana นะคะ ลูกค้าจะสังเกตนะคะจะชอบให้นะคะปลายท่อคู่มาเป็นแบบนี้นะคะ ปลายท่อคู่มานะคะ ก็จะเป็นการดีไซน์อีกอย่างหนึ่งสามารถแต่งเพิ่มได้นะคะแต่งปลายท่อเพิ่มให้ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะโอเค ตอนนี้นะคะมาดูในส่วนของฝาท้ายด้านในนะคะว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ โอเคนะคะ ฝาท้ายด้านในนะคะก็ ตรงนี้นะคะก็ ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะคะคุณลูกค้านะคะค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยแล้วก็ฉนวนนะคะที่ฝากระโปรงนะคะก็ยังอยู่ครบเลยนะคะไม่มีรอย ยุ่ยนะคะรอยเปื่อยอะไรเลยนะคะสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะดูแลได้ขนาดนี้นะคะรถปี2009นะคะก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ก็ ฝาแท้นะคะฝาเดิมนะคะช่องโช้คอะไรก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะถามว่าด้านในมีอะไรบ้างหรือเปล่านะคะนี่ค่ะอุปกรณ์นะคะแม่แรงนะคะถอดล้อนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะคะอยู่ครบเลยทีเดียวนะคะลูกค้านะคะถ้าวันที่ลูกค้ามารับรถนะคะไม่มีนะคะให้ขอแบบเขาเรียกนะถามทวงถามนะคะจากน้องเซลล์ที่หน้างานสอบถามช่างได้เลยนะคะเพราะรถทุกคันเราจะมีให้อยู่แล้วนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะพาลูกค้าทุกๆท่านนะคะไปดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าค่ะว่าด้านในอ่ะมันจะกว้างขนาดไหนมีแล้วก็สวยขนาดไหนเราไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะ มาถึงในส่วนของด้านในนะคะด้านในนะคะด้านในก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยค่ะไม่ได้มองดูมันเหมือนกับเป็นเบาะหนังนะคะรถธรรมดาทั่วไปมีความรู้สึกว่ามันเหมือนโซฟา มันเหมือนเป็นแบบเบาะโซฟามันนิ่มแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยค่ะคือมันมีลายไม้นะคะลายไม้เนี่ยถ้าคนดูแลรักษาไม่ดีนะคะขอโทษนะคะแตกสภาพไม่ดีขนาดนี้นะคะนี่นะคะอยากให้ดูมากเลยนะคะว่าเป็นลายไม้นะคะลายไม้แบบ สวยแล้วก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะดูแลมาอย่างดีเลยนะคะแม้กระทั่งพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเนี่ยเหมือนหนังหุ้มใหม่เลยนะคะลูกค้าค่ะรถสภาพขนาดนี้ปีขนาดนี้นะคะไม่น่าเชื่อเลยว่า 200,000 กว่าบาทนะคะผ่อนนะคะ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 5,000 กว่าบาทเนี่ยเราก็ตีแบบเหมือนเราใช้จ่ายนะคะใช้จ่ายต่อเดือนนะคือวันละประมาณไม่ถึง200อ่ะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะบางท่านนะนั่งแท็กซี่นะแก้วแรกไม่ใช่แก้วแรกก้าวแรกเท่าไหร่นะ40หรือ35 บาทละ935แล้ว35แล้วอ่ะอีกแค่ไม่กี่บาทเองลูกค้าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงอ่ะลูกค้าก็เป็นเจ้าของนะคะรถคันนี้ได้ไม่ยากเลยนะคะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยและช่วงนี้โควิดนะคะใครที่ไม่มีรถอยากหารถนะคะที่ราคาถูกผ่อนเบาสบายๆมาที่นี่เลยค่ะที่ RegentHome Car เลยไม่ได้มีแค่คัน Nissan Teana คันเดียวนะเรายังมีรถนะคะ อีโคคาร์แล้วก็รถผ่อนถูกอีกจำนวนมากเลยนะคะที่คุณลูกค้าจับจองได้เป็นเจ้าของได้นะคะแวะมาดูนะคะเปิดบริการทุกวันเลยโอเค มาดูส่วนในของ Teana กันต่อนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะก็จะเป็นหนังนะคะหนังสีเบจนะคะหนังสีเบจนะคะตรงคอนโซลตรงนี้ก็เป็นสีเบจเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันมีลายไม้นะคะลายไม้มันอยู่คั่นระหว่างตรงกลางมันทำให้ลาดูรถเรียบดูหรูนะคะเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะ ก็โอ้ลายไม้เราเห็นแล้วชอบมากเลยตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะเปิดได้ปะ ตรงนี้ก็มี มันมี อ๋ออันนี้ก็จะเป็นลูกค้าสามารถวางนะคะวางใส่ของได้นะคะตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้ก็ กล่องใส่ของนะคะตรงนี้เนาะ ไฟใช้ได้ปกติเลยกล่องใส่แว่นทุกอย่างยังครบหมดเลยนะคะลูกค้า นะคะกระจก กระจกก็มีทั้งสองข้างเลยนะคะบังแดดนะคะ อ่ะ โอเค นะคะ
การเดินรถบ้าง
ค่ะโอ้โหยังรู้สึกว่า <laughs> feeling ยังรู้สึกว่าแบบอารมณ์ที่แบบสบายกับเบาะอยู่เลยนะคะเพราะเป็นเบาะแบบ มันเหมือนโซฟานะคะมันนั่งสบายมากๆเลยค่ะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ประมาณ8ทิศทางเลยทีเดียวนะคะเครื่องเสียงนะคะก็ตรงนี้ก็เป็น ของ Sony นะคะของ Sony ตรงนี้ก็จะมีลูกเล่นนะคะพวกวิทยุด้วยค่ะทุกอย่างตามปกติเช่นเดียวกันนะคะ มี อะไรนะคะมี AUX ด้วยจุดเชื่อมต่อ AUX ด้วยนะคะตรงนี้ นะคะตรงนี้นะ เห็นปะ
ซีดีไอซีดีเหรอ
CD หรอ
ไม่ใช่ ไป
แล้วก็มี pop up ด้วยนะคะตรงนี้นะคะลูกค้านะคะสามารถแบบ pop up นะคะใส่แผ่น CD ได้ตรงนี้นะคะเช่นเดียวกันนะคะการใช้งานก็คือแบบปกติเลยค่ะลูกค้า นะคะมีกล้องมีอะไรไหม ถามว่ามีกล้องมีอะไรไหมเดี๋ยวเราขอลองดูก่อนว่ามีกล้องหรือเปล่า ไม่มีกล้องนะคะไม่มีกล้องบันทึกไม่มีอะไรเลยแต่ถามว่าเราสามารถนะคะ ติดให้กับคุณลูกค้าได้นะคะเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าอยากได้นะคะเราก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าระบบถุงลมนิรภัยนะคะเป็นแบบคู่นะคะคันนี้เนาะอ่ะโอเคถามว่านั่งกว้างนั่งสบายอย่างที่บอกแล้วว่า มันกว้างมากแล้วก็เหมือนกับว่าเราบอกคิดว่าแบบเหมือนเรานั่งบนโซฟาคือมันสบายมากนะคะสบายตัวมากๆเลยนะคะโอเคตอนนี้ไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะว่าด้านหลังเนี่ยมันจะนั่งกว้างนั่งสบายไหมมันจะเหมือนกับโซฟาที่บ้านเราหรือเปล่าโอเคค่ะไปนั่งกันมาพร้อมกันเลยค่ะมาเจอแผ่นแรกนะคะอันนี้เป็นใบซอคาโบค่ะที่เรามีให้กับรถทุกคันเลยนะคะตรงนี้เนาะอ่ะด้านหลังนะคะที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะของ Teana เนี่ยมันจะมีแอร์หลังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานั่งด้านหลังแล้วไม่รู้สึกร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็นะคะตรงนี้ก็ไม่มีที่ แล้วก็ไม่มีที่เท้าแขนนะคะมันเนียนมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ มีที่เท้าแขนนะคะแล้วก็มีที่เป็นตัววางแก้วด้วยนะคะแล้วก็ตรงไหนอีก ตรงนี้มีอะไรลูกเล่นอะไรอีกไหมเนี่ย
ล้วงมือไปข้างหลัง
<laughs> มีที่ใส่ของวางของนะคะแล้วก็สามารถนะคะนี่เอามือโบกมือ bye bye นะคะโบกมือล้วงของนะคะหยิบของด้านหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ โหแบบลูกเล่นเยอะนะคะที่แรกเรานึกว่าจะมีแต่ใน Camry มี Accord นะคะ Teana นะคะถึงแม้รุ่นเก่าแต่เขาก็มีของเหมือนกันนะคะตัวนี้นะ โอเคนะคะก็กว้างค่ะนั่งสบายนะคะก็ความรู้สึกเหมือนที่บอกว่าเหมือนนั่งโซฟาค่ะนั่งโซฟาที่บ้านเลยนะคะผ่อนถูกนะคะ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะมาเลยค่ะแล้วก็มาลองขับมา test drive กันแล้วก็มาลองนั่งกันว่ามันจะให้ความรู้สึกเหมือนเรานั่งโซฟาที่บ้านหรือเปล่านะคะก็ค่ะมาชมกันได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้โปรโมชั่นต่างๆมากมายนะคะแล้วก็เราจะให้ขึ้น insert ด้านล่างนะคะติดตามที่เพจนะคะ Facebook ของ RegentHome Car นะคะแล้วก็รู้ชัดรู้ไวแล้วก็ทันเหตุการณ์นะคะทุกอย่างเลยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวไปต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะว่าห้องเครื่องนะคะภายในห้องเครื่องด้านหน้ามันจะเป็นแบบไหนนะคะโอเคค่ะ โอเคนะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็อุ้ยกล่องอะไรอ่ะเหมือนแบบเสียงแบบวิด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 นะคะตรงนี้นะคะก็มีการนะคะติดกล่องนะคะกับกันหนูนะคะกันหนูกัดสายไฟนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้านะคะมั่นใจสบายใจได้เลยนะคะรถ safety มากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะไม่น่าเชื่อรถปีเก่าแต่มันก็จะมีจุดแบบพวก mark QC โรงงานยังให้เห็นรอยอยู่นะคะพวกนี้นะคะก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันนะคะพวกนี้นะ ฝากระโปรงก็ แทบจะไม่มีรอยขยับนะคะไม่เห็นนะไม่เห็นนะอันนี้ปุ้ยไม่เห็นนะคะมันไม่มีรอยขยับนะ ยังไม่มีรอยขยับนะก็คานแท้คานเดิมค่ะคานแท้คานเดิมเลยแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้านะ ก็สภาพการใช้งานปกติเลยฉนวนกันความร้อนอะไรยังอยู่ครบเลยสติ๊กเกอร์มาตรฐานมก.อยู่ครบเลยนะคะก็ตรงนี้ก็อาจจะมีคราบฝุ่นนะคะที่แบบยังหลงเหลืออยู่นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ส่วนของคาสปานะคะด้านหน้ายังไม่ทำเลยรถนะคะไม่มีการชนอะไรเงี้ยมันก็จะดูง่ายนะคะสังเกตนะคะตรงนี้ถ่ายถึงร่องเลยนะคะมันไม่ได้มีบิดไม่ได้มีเบี้ยวอะไรเลยนะคะตรงนี้มันก็ยัง คงสภาพที่สมบูรณ์นะคะสมบูรณ์เลยนะคะตรงนี้เนาะ ถ้ามันมีโดนมาตรงเนี้ย มันก็ต้องเสียรูปทรงแน่นอนนะคะตรงนี้ก็ไม่มีนะคะที่ปุ้ยเห็นไม่มีนะไม่มีเลย นะคะอ่ะโอเคเครื่อง อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์แบบเบนซินนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นแบตนะคะแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะตรงนี้ ค่ะปุ้ยนะคะก็ขอฝากนะคะรถหรูผู้บริหารนะคะผ่อนถูกคันนี้นะคะ Nissan Teana นะคะปี 2009 นะคะรุ่นนะคะ200นะคะตัว JK คันนี้นะคะไว้ใน แฟนคลับที่น่ารักทั้งหลายด้วยนะคะแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะแล้วก็สามารถซื้อสาขาชีพได้เลยทีเดียวค่ะก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ปุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกมากนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมมาโดยตลอดขอบคุณมากๆค่ะก็สวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีอีกครั้งค่ะ